ได้ทรงพระกรุณาโปรดให้ท่านมาเป็นประธาน ในพิธีมอบ ในพื้นที่อำเภอท่าวังผา และอำเภอสองแคว จำนวน 1,000 ถุง มูลนิธิ Miracle of Life ท่านประธานในพิธีในวันนี้ครับ ครับกับผมนายชุมพรแสงมณีผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยข้าราชการ
จึงทรงมีพระดำริให้ มูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
ที่เรื้อรังมามิรู้จบ ตั้งแต่ในอดีตการที่ผ่านสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิ Miracle of Life พี่น้องก็อาจจะได้ยินบ้างแล้วแต่ส่วนใหญ่พี่น้องจะรู้จักในนามของจังหวัดน่าน เพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งนาจากรัฐบาลส่วนหนึ่ง ที่จะดำเนินการทำฝายขนาดเล็ก
ครับพี่น้องชาวท่าวังผาครับพี่น้องอำเภอสองแควทั้ง10ท่านนะครับรับจากบนผา ต่อไปนะครับท่านประธานนะครับท่านมนัสโนโรจน์กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life
ท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ